หลายคนนั้นอาจจะรู้สึกเสียใจหรือว่าผิดหวังเวลาที่ตัวเองนั้นไม่ได้รับการโปรโมทขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือไม่ได้พิจารณาเงินเดือนที่สูงขึ้น หรือไม่ได้มีการปรับย้ายไปยังตำแหน่งหรือหน่วยงานอื่นที่เหมาะสม แล้วก็เกิดความท้อใจว่าทำไมชีวิตมันมีอุปสรรคอะไรต่างๆ มากมายวันนี้มันแนะนำวิธีการหาทางออกจากตรงนี้ให้นะครับ อย่าลืมว่ากฎข้อที่ 1 คือ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เกือบจะ 100%ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในองค์กรได้ด้วยมือของตัวเอง ดังนั้นการพยายามที่จะไปกล่าวโทษ หรือพยายามที่จะหาเหตุผลว่าทำไมตัวเองนั้นไม่ได้จึงไม่ช่วยให้เรานั้นสามารถเดินก้าวต่อไปได้ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยนะครับว่าดีเลยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชอบเลย มันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินของเราได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องลังเลสงสัยดีกว่าที่มันแบบเทาๆนัวๆว่าเอ๊ะจะได้ขึ้นไหมนะจะปรับย้ายไหมนะตัวเองนั้นจะได้สู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรืออะไรต่างๆ แบบนี้บ้างไหมท่ามกลางความคาดหวังต่างๆ ในเมื่อมันชัดเจนแล้วว่า no หรือไม่ได้นะครับเราจะสามารถตัดสินใจที่เราจะ move on ต่อไปได้ดีขึ้น เราอาจจะคิดแบบว่าตรงนี้ฟ้าส่งสัญญาณมาให้เราแล้วนะครับว่าเรารอต่อไปหรือเราคาดหวังอะไรต่อไปณที่นั้นเนี่ยด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่การที่จะก้าวต่อไปตามที่เราคาดหวังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าในอนาคตก็เป็นไปได้ยากมากดังนั้นตรงนี้เนี่ยตัดสินใจเลยนะครับ แล้วก็ move on ดีซะอีกครับที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้เอาโอกาสอันเนี้ยมาเป็นการเปิดเส้นทาง หรือเปิดอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเราในอนาคตชีวิตยังมีหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปอีกตั้งเยอะแยะ อย่าเพิ่งผิดหวังหมดกำลังใจไปจมปลักอยู่กับสิ่งต่างๆ เหล่านั้น แต่ให้เอามันเป็นแรงผลักดัน ให้เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มต้นใหม่ขอบคุณนะที่มันเป็นแบบนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีโอกาสได้คิด หรือว่าก้าวไปในทิศทางที่อาจจะเหมาะสมกับตัวเราอาจจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้โชคดีนะครับ